สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการอ่าถอน เขาเรียกอะไร reward หรือรางวัลที่เราทำการสมัครสมาชิกนั่นเอง ซึ่งการถอนเงินก็จำเป็นต้องมีการยืนยันตัวตน เพราะว่าเขาจำกัดคนละหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น ถ้าคุณสมัครแต่คุณไม่ได้ยืนยันตัวตนคุณก็ไม่สามารถถอนได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยว่าว่าอ่ามันจะยากมากน้อยแค่ไหนในการยืนยันตัวตนนะครับ กดไปที่ F นะครับ อ่า Redotpay หรือว่า Redotpay นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เพื่อนๆถ้าไม่ ได้ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ไปตั้งให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งผมได้ทำการรีวิววิธีการเปลี่ยนภาษาไทยให้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่คำว่ายืนยันตัวตนของคุณ หรือจะกดคำว่าส่งก็ได้ มันจะเด้งไปหน้าเดียวกันเลยครับ กดตรวจสอบตรงนี้ หรือ จะกดคำว่าส่งตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย มันก็จะเด้งให้เราทำการตรวจสอบเหมือนกันนะครับ กดได้เลยนะครับ ทีเนี้ยสัญชาติของคุณก็ให้คุณเลือกประเทศ ถ้าคุณอยู่ลาวคุณก็เลือกประเทศลาว คุณอยู่กัมพูชาหรือพม่าหรือเวียดนาม หรือว่าประเทศอื่นๆนะครับ คุณก็เลือกประเทศของคุณได้เลยตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับ เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็กรอกตามความเป็นจริงเลยนะครับ ชื่อเต็มชื่อกลางตามกฎหมาย อันนี้จะเป็นชื่อภาษาไทยก็ได้นะครับ นามสกุลนะครับ ก็กรอกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อ่ะ กรอกไปเลยครับ แนะนำให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เป็นสากลนะครับ ประเภทเอกสารตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกเลยครับว่าเป็นอะไรครับ เป็นบัตรประชาชนใบขับขี่หรือหนังสือเดินทาง ก็เลือกเป็นบัตรประจำตัวประชาชนเลยครับ อ่ะ โอเค แล้วหมายเลขเอกสารตรงนี้นะครับ ผมก็ เป็นเลขประจำตัวประชาชนของเราเลยนะครับ ก็คือเลขประจำตัว สิบสาม หลักกดกรอกได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ให้เรานะครับ เช็คให้เรียบร้อยว่าเราไม่ได้กรอกผิดนะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าถัดไปนะครับ อ่ะ โอเค มันก็จะแจ้งรายละเอียดว่าให้เรานะครับถ่ายนะครับ รูปประจำตัวประชาชน คือเขาจะให้เรานะครับถ่ายสดเลยนะครับ ใช้กล้องสดถ่ายเลยนะครับ กดเริ่มตรวจสอบนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผม ถ้าคุณอยู่เป็นคนสหรัฐอเมริกา คุณเลือกสหรัฐอเมริกานะ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกาทุกประเทศเลย นอกจากคุณไม่ได้อยู่สหรัฐอเมริกา ลาว กัมพูชา เวียดนาม ไทย มาเลเซีย อะไรต่างๆครับ กดคำว่าทุกประเทศยกเว้นอเมริกาครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ เลือกภาษาตัวเองก็ไปเลือกให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมก็ ให้เรานะครับเร่งตรวจสอบยืนยัน ของคุณ นะครับ ตรงนี้กดได้เลยนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ อ่ะ กรอกอีเมลของคุณนะครับ อันนี้ถ้าคุณเคยสมัครนะครับ ซ้ำซับแล้วนะครับ ก็กรอกแค่อีเมลที่คุณเคยสมัคร แต่ถ้าคุณยังไม่กรอก มันจะเด้งให้คุณสมัครสมาชิกก่อนนะครับ อ่ะ กดดำเนินการต่อนะครับ ข้าพเจ้านะครับ ก็ สร้างบัญชีตอนนี้นะครับ อ่ะมันก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลของเราก็ไปเอา โอ ที พี มาเลยครับ เข้าอีเมลครับ Sumsub Support Team นะครับ Verify ก็กดเข้าไปครับ อ่ะจะเป็นรหัสนี้นะครับ หนึ่งแปดสองศูนย์สองสอง Copy ไปเลยครับ หนึ่งแปดสองศูนย์สองสอง ถูกไหมอ๋อสร้างบัญชีแล้ว อ่ะโอเค ทีนี้ให้เราเลือกเป็นหนังสือเดินทางหรือบัตรประจำตัวประชาชนครับ บัตรประจำตัวประชาชน อ่าตรงนี้แล้วก็อนุญาตครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ให้อยู่ในกรอบนะครับ อ่า ถ่ายแล้วนะครับ ผมก็บอกว่า อ่า เอกสารสามารถอ่านได้เลยนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้นะครับ มันบอกว่าให้จัดวางใบหน้าของคุณให้พอดีกับกรอบ อ่ะ วางได้เลยนะครับ วางตำแหน่งได้เลยครับ พยายามมองกล้องแล้วก็หันซ้ายหันขวา หันด้านข้างเป็น สี่สิบห้า องศา อ่ะ การสแกนใบหน้าของคุณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ไวมากๆนะครับ ขับเคลื่อนโดย Sumsub นะครับ การยืนยันของคุณผ่านแล้วกดตกลงครับ อ่ะ <coughs> ทีเนี้ยถ้าเราจะถอนเงินเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะทำการ พาเพื่อนๆนะครับ ถอนเงินออกนะครับ เพราะว่า อ่า มันค่อนข้างที่จะยาวเกินไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะทำให้มันกระชับลงนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ